ครับ สวัสดีครับลาลาพ่อเพ็ญครับผมเมื่อวานนี้กับวันที่15เนาะครับ กับญาติพี่น้องมายามกันนะครับผมกับเนื่องในวันสงกรานต์นะครับก็รดน้ำดำหัวครับกินข้าวเที่ยงนำกันครับ ตระกูลแสงเขียวเพิ่นมายามครับโดยการนำของนาวังนะครับเปิ้ลนะครับนาซักบอดนะครับผมนะจ๊ะนะครับผมปอยายเพ่นยายโดมยายจงนะครับผมก็กินเลี้ยงกันครับธรรมดาปกติครับร่วมญาติครับ กะสงกรานต์ปีหน้าจังพอกันใหม่เนาะครับเนาะสวัสดีครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วคนสิมาเลี้ยง เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ
จ้า อะไรจ้า ก็ไม่ได้
ครับมาโฮมกันแล้วครับวันที่15แนวกินเหรอ
มามาสุดาน้ำร้อน
เปิดมันบิวแล้วเว้ย
ซ้ำเดียวมันจะดัง
เอาดังดีตัวล่ะเราพวกหน่อย
ดี
ดีแหละ ครับโอ้โฮมกันครับพี่น้องครับผม
แม่แกนอนมันไม่อยู่โดดบ่ บิ๊กแม็ก
วันนี้ก็สรงน้ำครับลูกหลานตาโทนะครับผมวันนี้ก็มาสรงน้ำวันที่15นะครับผม เมษายนนะครับผมกับนาซักมากับนาหวังนะครับผม ครับ ซ่องนี่ อาจจะบ่เห็นดอกว่าเป็นใบใดไปรุ่นเอาเองนะครับ ครับ เออก็ ประเพณีสงกรานต์ครับ ลูกหลานตาโทเพิ่นมาหดน้ำสรงน้ำกันนะครับ
หมูกไหล หมูกไหลทุกแผล
ลูกร้านเนี่ย พ่อในร้านเนี่ยของแล้ว จะใส่ร้ายกันเลย
มันสิเบิดเด้ผู้อื่นบ่ได้เฮ็ดนำเด้
เด้อ
น้องเปิ้ลมาอวยพรแล้วครับ บักจ้าบัดนี้ <laughs> มันเห็นแน่บ่เห็นดอกจะมัน ตรวจสอบต่อไปต้องซ่องใสเด้อบัดนี้เด้อเพื่อความเป็นธรรม
จ้าวันนี้จ้า ลูกชายล่ะให้ได้เมียผู้สุด
จับซิเนาะ
ได้ดูไว้
จับวิดีโอ
เอาลูกไว้ไว้บ่
เราต้องใส่แดงนะ
เอาผู้ใหญ่มาก่อนเจ้าเป็นไทย
น้ำใส่น้อยนึงแจ๊ก
เออ
แจ๊ก แจ๊กไปน้ำกันนี่ก็
เออมา
อยากไปน้ำกันก็ได้ใส่จะมาอะไรล่ะ เขาเอิ้นเป็นพิธี
บัวแล้วกว่าจะซาเนี่ย
เอา เจ้าเจ้า
มา เว่าในทีล่ะ
โอ้ที่เบาพ่อมาล่ะโถดพ่อแม่ได้เบาพอดีเบาพอดีกัน
เออพอแล้ว
โอ้ที่เมา
เอาแล้ว พอแล้ว สงกรานต์นี่ก็ขอขมาอีพออีแม่นะครับเด้อก็สิขอขมาอีกรอบนึงอีกรอบแต่ว่ามือว่างสงกรานต์ก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ เป็นโฮมไส้นะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพยืนยาว เอาอีก
พอแล้ว ที่เดินทางเงิน
แม่ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ แข็งแรง
เอ้ยสอบไป
นะครับเด้อยิ้มยิ้มเด้อหนึ่ง สอง